แม่ค้ากำลังกินข้าวอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณ โอ้นั่งปิดร้านค้าเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้ผมควาญรักนะครับ ก็จะพา khunngein นะครับผมไปช็อปที่ร้านค้าชุมชนของหมู่บ้านอีกหนึ่งวันนะครับผม วันนี้โดยมีพี่เลี้ยพี่เลี้ยงนะครับ น้องเอิร์ธนะครับ ผมพี่เลี้ยงครับ ครับ ก็เราจะไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ โอ้ khunngein นี่จะมาอ้อนพ่อทำไมนี่ลูก ไป เราไป อ่า เราก็มีตะกร้าคู่ใจนะครับผม ตะกร้าคู่ใจ เอาเจ็บเอาลูกเจ็บเอาเลยไปซื้อขนม ไปลูกไป มานี่เร็ว ลูกมา ไปเห็นกองอ้อยแล้วจะทำยังไง มาลูกมา มา ไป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 เร็วไป มา
คุณบอกเดี๋ยวค่อยกลับมากินดีกว่าอ้อยของคุณอยู่แล้ว
ไปกินขนมเดี๋ยวร้านปิดก่อน
หยุดรอรถก่อน อ้าว มาเลย แต้มมายังไงเนาะแต้ม
มา
กว่าจะถึงร้านค้านะคะ
ไป ไปเจ็บไป เจ็บ มา เจ็บมา มามา เจ็บ เจ็บ
อืม ทั้งห่วงกินนะคะ
มามา
<laughs> มาค่ะ แม่ค้าบอก khunngein มาซื้ออะไรคะ เอาตะกร้ามาวางไว้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ค้ากำลังทานข้าวกันอยู่นะคะ เดี๋ยวนั่งรอก่อนไหม
เอาขนมครับ ขนม ร้อยหนึ่ง
khunngein เอาขนมหนึ่งร้อยนะคะ นี่ตะกร้ามาถึงก็มาวางตะกร้าไว้เลยค่ะ แม่แม่ค้ากำลังกินข้าวอยู่รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณ โอ้นั่งปิดร้านค้าเลยค่ะ ตะกร้า khunngein เอามาค่ะ ใส่ตะกร้าด้วยค่ะ คุณจะได้หิ้วไปเอง ถือได้ไหมถือได้ไหม เดี๋ยวนะคะคุณรอก่อนนะคะ อ่าเรียบร้อยไว้เลยนะคะ วันนี้น้องขุนมาไม่มีคะแนนมาแปะโป้ไว้ก่อน <laughs> ไป เอาตะกร้ากับคุณพ่อ
อ่าเก็บ
อ่ะเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเก็บแม่เก็บเก็บ
เอาคุณบอกว่าสำรวจก่อนปะ
อ่ามา
ได้แล้วครับ
มา
ได้เต็มตะกร้าเลย เด็กๆเรียก khunngein กันเต็มเลยค่ะ ถือมาแล้วมาแล้ว เลียไม้เลียมือรอเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้กินขนมแต่เลียไม้เลียมือรอแล้วน้องขุน <laughs> ได้เต็มตะกร้าเลย รีบมากขุนรีบมาก เอาคุณแม่วิ่งก็จะวิ่งตามคุณแม่ เอาวิ่งแข่งกันแล้วค่ะ วิ่งแข่งกับคุณแม่แล้ว
วิ่งครับ
ถึงแล้ว อ้าวนั่งลงกินขนมค่ะ อร่อยไหมขุน ยืนกินจะได้กินได้เยอะพ่อ ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย ไปจนถึงร้านค้า เขาไปโชว์ตัวในหมู่บ้านอีกอุ้ยขุนไอ้ขุน เก็บไว้ทานวันหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวขนมหมดก่อน <laughs> ไปไล่มิมี่อีก กลัวมิมี่มาแย่งขนม
ไปกับหลักครับสวยๆครับขาสวยๆก่อน ครับสวยๆครับ
อ่าครับ
ครับสวยๆครับสวยๆครับ
อื ม อืม กลับหลักได้แล้วค่ะกินขนมเยอะเดี๋ยวอ้วน
อ่า ไปลูกไป
ไป
ไปกับหลักครับผมมา มาลูกมา
เหมือนไม่อยากกลับนะคะ
มามาคุณมา
แวะกินหญ้าอีกแล้ว ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจช่องของเราช่องสีดอ khunngein นะคะ
มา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  มาคุณ
เอฟ ซี ใหม่กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
มามามา
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
มามา